สำหรับ อี อี ซี เนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่สำคัญแล้วก็เป็น เรียกว่าแม่เหล็กสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยให้มีการเติบโตที่โดดเด่นในระยะยาวนะครับเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยในอนาคต เพราะว่าในช่วง สามสิบ ปีที่แล้วตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย นะครับหรือย้อนไปถึง สี่สิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มสู่ยุคโชติช่วงชัชวาลโดยการสร้างพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจชายฝั่งตะวันออกนะครับ ที่เรียกว่า Eastern Seaboard นะครับ ซึ่งตรงส่วนนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ประเทศไทยมีพื้นฐานความเจริญเติบโตมาจนถึงปัจจุบัน สี่สิบ ปีให้หลัง เพราะว่าเรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีการลงทุนขนาดใหญ่สมัยใหม่ ได้รับเทคโนโลยีมาจากนานาชาติ ในเรื่องของการนะครับขุดเจาะ น้ำมัน ขุดเจาะก๊าซธรรมชาติ และทำให้เรามีรากฐานในการมี สารตั้งต้นคือผลิตภัณฑ์ต้นน้ำ นะครับ และก็ทำให้มีธุรกิจต่อเนื่องเกิดขึ้นมากมาย ในการพัฒนาอุตสาหกรรม เพราะพอเรามีก๊าซธรรมชาติมีพลังงานมีพลาสติก มันทำให้อุตสาหกรรมต่อเนื่องเนี่ยเข้ามาลงทุนในไทยได้มากขึ้น ซึ่งเราจะเห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมทางด้านสิ่งทอ อุตสาหกรรมทางด้านนะครับรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ตามประเทศไทยเข้ามาจากการลงทุนขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นใน Eastern Seaboard ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มขาดเสน่ห์เพราะประเทศไทยไม่มีเครื่องจักรในการดึงดูดการลงทุนต่างประเทศมากนัก เพราะหนึ่งเรามีปัญหาการเมืองต่อเนื่อง สองประชากรไทยเนี่ยเติบโตน้อยลงทำให้ประเทศไทยมีตลาด นะครับ ค้าขายเนี่ยน้อย เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ นะครับและเราเองก็มีกำลังแรงงานลดน้อยถอยลง จนทำให้เราต้องนำเข้าแรงงานต่างด้าว ดังนั้นประเทศไทยขาดเสน่ห์เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นคู่แข่งสำคัญเช่นประเทศเวียดนาม ซึ่งมีแรงงานราคาถูก มีการทำ เอฟ ที เอ กันนานาชาติ แล้วก็มีประชากรสูงมากประมาณร้อยล้านคนทำให้ไทยถูกเปรียบเทียบกับเวียดนาม และทุกคนก็บอกว่าเวียดนามมีเสน่ห์สูงมาก ทำให้ไทยจะต้องหาแรงจูงใจใหม่ ซึ่งแรงจูงใจใหม่ก็คือพื้นที่ Eastern Seaboard ที่จะต่อยอด ในเรื่องของการที่จะทำพื้นที่ Eastern Seaboard ให้เชื่อมกับโลกโดยผ่านท่าเรือ และไทยเป็นศูนย์กลางในการผลิตสินค้า และรับวัตถุดิบมาจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่ในกลุ่ม จี เอ็ม เอส นะครับ และก็ ให้ประเทศไทยเข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ ตอบโจทย์คนทั้งโลก เช่น อุตสาหกรรมทางด้าน อาหาร นะครับ ที่เป็นอาหารมูลค่าเพิ่ม ก็คือกลุ่มของทางด้าน บี ซี จี ก็คืออุตสาหกรรม Bio Economy หรือว่าอุตสาหกรรมอาหารอัจฉริยะ อาหารนวัตกรรม ตลอดจนอุตสาหกรรมที่เข้าไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวคือ Green Economy และอุตสาหกรรมที่ต่อยอดเรื่อง High Tech ดังนั้น S Curve ต่างๆที่รัฐบาลบอกว่ามี สิบ S Curve เนี่ย จึงเข้ามาอยู่ในกรอบของการพัฒนาประเทศไทย และก็ใช้พื้นที่ อี ซี เป็นตัวตั้ง ดังนั้นพื้นที่ อี ซี เนี่ยจึงเป็นพื้นที่ที่จะเข้าไปสู่อุตสาหกรรมต่อยอดกับอุตสาหกรรมเดิม นะครับ กับอุตสาหกรรมใหม่ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมสะอาด และเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ไทยทำก็คือวางโครงสร้างพื้นฐาน จะมีทั้งรถไฟนะครับความเร็วสูงเชื่อมโยง มีทั้งสนามบิน แล้วก็มีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกในโลจิสติกทั้งหมด โดยเฉพาะยิ่งท่าเรือนะครับ แล้วก็ท่าอากาศยานถนนหนทาง แล้วก็เตรียมในเรื่องของน้ำประปาและไฟฟ้า และก็มีเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษี ซึ่งจุดนี้เนี่ยเสน่ห์ที่สำคัญคือเราต้องทำเพื่อจะจูงใจให้ทางต่างชาติมาลงทุนที่นี่ต่อเนื่อง แล้วก็เข้ามาครอบครองตลาดใน จี เอ็ม เอส นะครับ ก็คือประมาณนะฮะสามร้อยล้านคน และเพื่อเข้าไปสู่ตลาดอาเซียนที่มีประชากร หกร้อย ล้านคน และเข้าไปสู่ตลาดอาเซบซึ่งอาจจะมีประมาณประชากรประมาณ สามพัน ล้านคน ก็ให้ไทยเป็นศูนย์กลางเป็นฮับการขนส่ง Distribution Center แล้วก็เป็นฮับในการผลิตในบางจุดนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ อี อี ซี Focus ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอดีๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ